สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
นะครับก็อยากสอบถามว่าไอตอนสมัยตอนนี้พี่พี่เคยเกณฑ์ทหารไหม
เคยอ่ะ
ไอตอนช่วงที่เกณฑ์ทหารพี่ต้องเอ่ออาศัยเครื่องรางของขลังไหม
โอ้
อ๋อเวลาเขาไปจับไปจับใบแดงส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องมีใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ไม่ผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรไป
แล้ว อ๋อไปตัวเปล่าเลย
ใช่ไปก็ไป ไปที่อะไรนะโรงเรียนที่เขารับเกณฑ์อ่ะ
อ่า
ที่เขาจัดไว้อะ
ครับ
แต่เราไม่ได้ไปผ่านตรง
อ๋อ
ผมไปเกณฑ์ที่โคราชไงแต่ผมไม่ได้ไปผ่านตรงแม่ย่าโม
ครับ ครับ
เขาไม่ให้ผ่านตรงนั้น
เอาเอาทำไมเขาไม่ให้ผ่านแม่ยาโมอันนี้เป็นความรู้
ก็ แม่ย่าโมเป็นนักรบไงครับ
อ่า
ถ้าถ้าไปขอเรื่องไม่ให้โดนทหารเนี่ยแกไม่ยอม ใช่ถ้าใครไปขอนะแกให้เป็นให้เป็นหมด
อ๋อ อ๋ออ๋อไปเลยติดเลยโอเค
ใช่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  ก็อย่าไปตรงนั้น
อ๋อ อ่ะก็ก็อ๋ออ๋อพอเราไม่ผ่านเราก็ไม่โดน
ใช่ก็ไม่โดนครับเขามีตอนแรกก็ ดีหนึ่งประเภทหนึ่งแหละ
ครับ
แต่พอนั่งรอช่วงช่วงบ่ายจะรอรอจับฉลาก
ครับ
เราก็บอกว่า ไม่ต้องจับแล้วเพราะว่ามีคนสมัครเยอะมีคนร้องขอเยอะ
อื มเหรอ
เราก็เลยผ่านเลยวันนั้น
โอ้เพราะนั้นโชคดีมากเลย
ก็ได้สอดเก้าไป
ครับอ๋อ อะไรก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นประสบการณ์นะที่ผมได้เอ่อแง่คิดและได้ความรู้นะเอ่อในเรื่องของเมืองโคราชนะ
อ่า
อ่าแล้วแล้วถามพี่หนูหน่อยพี่หนูห้อย คือนอกจากสักแล้วเนี่ย ห้อยพระไหม
ก็มีห้อย ห้อยบ้างครับ ส่วนมากแต่ผมก็ไม่ค่อยมีพระดังเลยนะแต่ว่าก็ห้อยแค่แบบว่า
เหรอ
พระแก่องค์หนึ่ง วัดตะกูอะไรเงี้ยอยุธยา
อ๋อ
แล้วก็มี ตะกรุดอยุธยา
เอาหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อจำลองอะ
อ๋อหลวงพ่อจำลองเนี่ยอยู่สยามวัดอะไรวัดอะไร
ตะกรุด วัดอะไรนะ วัดวัดแดงปะวัดเจดีย์แดง
อ๋อ อ่า
ที่ว่า
อ่าอ่าใช่ใช่เอาตะกรุดสีแดงแดง
ตะกรุดดำ
ตะกรุดดำใช่ไหม
รุ่นรุ่นที่สอง
ครับ
แต่ว่าเขา เขาให้ลองนะแต่ผมไม่ลอง
ครับ
แต่ว่าถ้ารับตะกรุดมาเขาจะเอามีดฟันใช่ไหม
อ่า
แต่ผมไม่ลอง
ครับอ๋อ อ๋อวัดจำลอง
นี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป